แม่ข่อยเมื่อย
ไม่อีหยังล่ะ
ไม่ยังหนูไม่ต้องกี่บัวแล้วสิ
แม่น้ำสดดิ
บางอย่างหนึ่งคือคือเนาะ
หาแต่แล้วทวงกูอีกล่ะ
ให้ว่าเนี่ย
เอาท่วงเอา
พวกอีว่าคือบ่
คืออย่าง
คืองูเหลือมอิ่มหมานี่แม่
คืออันนั้นบ่แม่น
คือหยังลูก
อีหล่ะ
คืออิหยังเกาะ
ใส่
เอาเอา
คุณถาม
อึ่งไข่แหม
โอ้อื่นใคร
โอ้ขอไว้อะไรให้แก่มุกอุ๋งอิงด้วย อึงแม่ใคร
พวกอีหยังก็คือเบิด
เปรียบอย่างมันเปรียบเปรียบกูใส่อึง
เอาก็คืออยู่ในผัก
โอ้ยมันบอกคืออึง
คือหยัง
เฉียงค่ะ
โอ้
เอา
ขอบคุณ FC
มาปอบนี่ใส่สุดเห็นเสียคือมาอีกแล้วบ้านขอบพระคุณ
อ่ะน้องปายมาอ่ะน้องปายนั่งที่ลงแล้วเหรออาจารย์
นะ เอาเอานักดนตรีลงไปรับประทานอาหารได้นะครับรับประทานอาหารดื่มปัสสาวะได้นะครับ
อ๋อ ไอ้ก็มันเป็นยังไงเลย
ดื่มน้ำปัสสาวะ
คือว่าแบบ
ดื่มน้ำแล้วก็ไปเยี่ยวพวกเข้าใจที่บอกเออเอาน้องตันน้องตันพระเอกตันอยู่ไหนเห็นถามกันหลอดๆอยู่วันนี้มีไหมมีไหมเออ
อ๋อ โอ้ FC พี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
เอาให้พี่เต้ยหน่อยผัวพี่เวอร์นั่นน่ะ
โอ้ยพี่เต้ยอ่าลูกละลูกเขย
เอาน้ำให้หน่อย
เดี๋ยวแม่จะมา mix เสียงประมาณสองทุ่ม
แม่แม่
เออ
อ่าแม่จะมามีเสียงประมาณสองชั่วโมง
วันนี้เขามีศิลปินรับเชิญ
มีแม่นะครับ
ยังยังไม่มียังไม่มีวันนี้ยังไม่มี
เอา
นะครับ แต่ว่าจะมาเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับ วันนี้จะมา
อ๋อ
mix เสียงก่อน
เชิญชวนของคุณก่อน
ส่วนจะเป็นท่านใดยังว่าท่านได้บอกดอกเรามาบ่ท่านหอด
จะเป็นศิลปินท่านใด
คอยว่าต้องแม่นแม่นี่เลย
แมนเออ
เอาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่
ใช่
เดาว่าเอาไปเดาว่า
อยู่ในกลุ่มเปิดคันเอินแม่คอยพ่อที่คุณคุณอยู่
เออ ไอ้จุดดังตุบมันบ่หญิงมันบ่
กสิมวนตัวเนาะ
เออมึงเข้าใจว่าทองกูเป็นกองทองมึงสันบ่
มันคักกว่ากล่องท่องอีก
ไปไปเอาเงินสะก่อนเอาเงินน้ำพีน้ำหนองน้ำพอน้ำแม่เขาสะก่อนคนน่ะ
เออขอบคุณ FC
เออเกิดที่มากอะตลกก็กินเป็นเรื่องก๋วยเตี๋ยวนั่นเด้อ
ครับที่ให้ ความ เออที่ให้ความมาความแพงกับพี่หลาน้อย
เออเอาอีละเอาถือไปไว้ผมแม่นไว้
ตอนนี้นะครับพี่น้องที่มาหน้างานที่ยังไม่มีบัตรแข็งนะครับ หรือมีบัตรแข็งก็ได้นะครับ
ครับผม
ท่านสามารถไปแลกซื้อสบู่สมุนไพรอิงออน
อ๋อ
เออมื่อนี้หน้างานนะครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ สอบถามในบัดที่นี่คันมีบัตรแลกซื้อแล้วนี่
ว่า ครับ
เขาได้เของมาเบิ่งทางในบ่
เขามาเบิ่งทางในครับ
เอาได้สบู่แล้วก็ได้ของมาเบิ่งพร้อม
เพราะปกติแล้วราคาสบู่สมุนไพรอิงออนเราขายหน้างานเออเราขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปอยู่ที่ก้อนละสี่สามสิบเก้าบาท
ซอยละสามสิบเก้าบาท
ครับผมแต่วันนี้นะครับเอ่อหกก้อนในราคาเพียง
สองร้อยสองร้อยบาทค่ะ แถมบัตรเข้างานหนึ่งใบค่ะ อุ้ยคือจับจูแท้
อ่า
เอาจังสี่ละเรียนก็พี่พอต้องเรียนจังสี่แล้วก็เรียนก็แม่เวอร์
อ่ะสองร้อยบาทได้สบู่
สมุด สองร้อยบาทนะครับเข้างานนะครับ
สองร้อยบาท
เอ่อบัตรเข้าชมงานร้อยยี่สิบาทแม่นบ่แม่ร้อยยี่สิบาทนะครับท่านสามารถถือสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับหนึ่งชุดหกก้อน
กี่ร้อย หกก้อนดิ
นะครับถือก้อนละสิบสามบาทได้มือนี่
หกก้อนนี่เขาไปซื้ออยู่น้ำเซเว่นนี่
ก้อนละสามสิบเก้าบาทครับ
สองร้อยสองร้อยพอยู่
สองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับ
เออ เมื่อนี้ซื้อสองร้อยในผักเขางั้น ได้สบู่หกก้อนถูหนากะดี
ครับ
ถูหลังกะดี
ทุกอย่าง
ถูนาก็ดี ถูหลังก็ดี
เออเออ
เออ
ถู
ท่อ
ช่องเจ็ดสีกับเขา
นะครับ หรือท่านมีบัตรแข็งนะครับ ท่านมีบัตรแข็งที่จะเข้างานสามารถไปแลกซื้อได้เช่นกัน
อาโชว์ดังๆแมน
นะครับพี่น้องครับเอาบัตรไปยืนในเพิ่นเบิ้งปั๊บแล้วก็เพิ่มเงินอีกเท่านั้นนะครับ
นั่นเอง
โอ
เออ
ผู้ใดมีบางคนจนกับบาง้คนจนไปสแกน
โอ้ยบ่มีดอกห้าเบาไหล
หรือพี่น้องเขาที่เอ่อบ่ท่านมีบัตรก็ซื้อบัตรไปซื้อสบู่สมุนไพรหรือซื้อบัตรก่อนก็ได้นะครับ เออนี่น้องตันมาแล้ว
น้องตันหน่อย พระเอกข่อยเป่าแช่นกับเป็นผู้ความสามารถหลายพี่น้องปูมือตรวจตรวจดังๆตอนรับเลยค่ะ
โอ้
น้องตันหน่อย หัวเสียบไป
นะครับพี่น้องนะนะครับเข้ามาสู่งานนะครับถ้าที่บัตรแข็งแล้วสามารถนำบัตรแข็งไปยื่นกับที่ร้านนะครับ และสามารถจ่ายเพิ่มนะครับเออเพียง
อ๋อ
80 บาทเท่านั้น
ครับ
ครับผม
เออนะพี่น้องเข้านะครับที่เอ่อไม่มีบัตรแข็งก็ราคา 120 บาท ก็เพิ่มเงินอีก 80 บาท
เฮ็ดจะได้ก็ได้ให้มันครบสองร้อยบาท
เฮ็ดจังไดก็ได้ว่าแต่ให้มันแข็งมาแต่ต้อง
เออ
แมนและอีกอย่างหนึ่งน้องอุ๋งอิงมานะครับวันนี้พิเศษสุดนะครับ
พิเศษ
วิวเอฟซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกท่านสามารถดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่
เออ
เสียรายเดือนนะครับจ่ายรายเดือนหรือจ่ายรายปีก็ได้
ผู้ลางคนสิเข้าใจว่าอีหลังว่าแม่นี่อันนั้นเป็นเอฟวิว
ว่า ครับหลายผู้หลายคนมักหนังเกาหลีข้างไข่หนังเกาหลีซะเหลือเกิน
มาเบิ่งหนังโป้นี่ก็ได้คือกัน
ขาถิ่มเลยนะเอา
เบิ้งหนังเกาหลีเบิ้งโอจากภาษาเพิ่นนะครับแต่ว่ากับมักเบิ้งแต่ตอนนี้นะครับวิวนี้นำมาฉายนะครับในแอปของเว็บไซต์นะครับ
เออ
ท่านสามารถเข้าไปเบิ้งได้
แปลเป็นภาษา
เอ่อ V I U อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
ไทย แมน
ตอนนี้เอ่อทางวิวเอาบัตรมาให้ผมหนึ่งสอง
แปลเป็นภาษา แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็แล้วแปลเป็นภาษาอีสานเขาพอ
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบใบมาน้องมุงอิงมา
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับ
จะ แจกนะครับจะแจก
อืม แยกยังอีกพอ
สิบท่านนะครับ แจกบัตรนะครับ แจกบัตรที่จะ
โอ้
ท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปสมัครนะ
อ๋อ
แจก
ครับ ไปสมัคร
สมัครแอปดูซีรีส์เกาหลี
จะแจกง่ายๆเลยเพราะต้อง
มันจะมีหมายเลขรหัสที่จะเข้านะครับ บอกว่าถ้าซื้อถ้าซื้อเอ่อถ้าถ้าเขาเข้าไปในแอปของวิวเอ่อท่านเขาจะเอ่อเขาจะ
โปรพรีเมียม
เอ่อเป็นระบบพรีเมียมเนาะตัวนี้เนาะ
ระบบโปรพรีเมียม
โปรพรีเมียมนะครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสาน
เออฟังบอก
เยอะที่สุดในโลกอันนี้ปราดคือให้คักเท่านี่
ให้แล้วเนาะ
หกเดือนเลย
หกเดือนระดับ
เออ
ระดับพรีเมียม
พรีเมียมนะครับหกเดือน
พี่น้องรับรองว่าเขาไปแล้วเบิ้งเฮ้ยเห็นหอดนี้เนี่ย
จะให้น้องอุ๋ง
ว้าย แจ้งว่าหยังหรอกเว้ย
จะให้น้องอุ๋งอิงแจกสิบท่านเอา
สิบท่าน
ผู้ใดสิโศกดีวันที่นี่เอาไปลูกไป
เอา
อุ๊ย
เขามีเขามีกติกาบ่ลูกเอา
จังสี่ มีกติกา มีกติกา
แม่น
เออเอากติกาให้หนูให้หนูเลือกมาเอาห้าท่านก่อน
กติกา กติกา เอาห้าท่านก่อน
เออห้าท่านก่อน
เอากติกาเดี๋ยวคอยเห็นกติกา ผู้ใดมีหูใส่สองข้างมาเอา
เนี่ย
เอาจังสี่ เอาง่ายๆซิงเกิลใหม่อุ๋งอิงชื่อเพลงอะไร
เอออ่ะ
อ่า
ห้าท่านมา
มา
ยังยังตอบ
เพลงใหม่ล่าสุด
ยกมือค่ะพี่น้องหาท่าน
อ่ามามาตอบมาตอบมาเลยอ่านี่เอาพี่ผู้ชายมาตอบแล้วชื่อเพลงอะไรพี่
ว่าเอาแค่เอาของนะว่าเอาแค่เอาของ
เออ
เออทางมาอีกหน่อย
หนึ่งวันกี่วิวครับ
หนึ่งวันกี่วิว
สองล้านกว่า
ให้ไปเลย
กว่าเท่าไหร่กว่าเท่าไหร่
เอา
สองล้านหา
บ่ท่านถึงบ่ท่านถึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาสองล้านสองล้านสองสองแสนแต่ว่าก็เอาด้วยความ
เอา
กล้องเอ
ตั้งใจ
เอา
สดี
เอาให้อ้ายเล่า
ด้วยความด้วยความตั้งใจเอาให้รถ
เออเอาให้เล่า
สองล้านสองแสน
ห้าท่านห้าท่านเอาไปน้องอุ๋งอิงห้าท่าน
เอาหาตันสอง สอง
สองนาทีคันลูกพี่นี่คือสิบ่มีโทรศัพท์เบิ่งวิวเราก็เบิ่งเราลักษณะเขา
เอ๊ะ มาแต่ใส่อ
คอยให้คอยีให้สองล้านสี่เลยเปอร์เซ็นต์
ก
พ่อใจหลายเราพ่อใจ
มันบ่มันซื้อสิ้นเดี๋ยวเพราะสิว่าคอยให้สองล้านสี่
แม่เอาไปเจ้าประเทศเป็นเมืองเมืองเป็นเมืองพระอา
เออนี่นี่อีแม่เราตอนนี้เป็นพรีเมียมหกเดือนเลย
เออเดี๋ยวให้เราเพิ่ง มีแอปมาแล้วนี่เออ
จ้า นั่นละกดเข้าไปเบิ้งบัตรที่นี่นะครับนี่รหัสบัตร
โอ้ก็ไม่ นี่นี่ของแท้นี่ขออนุญาตยืมจะเข้าด้วยแม่เด้อ
เออ ยืมเบื้องหลังสิมันบ่มีหนังโป้ดอกเจ้ามักหนังโป้เรื่องนี้
เอาเห็น ว่าว่าให้เพิ่นเบิ่งหลายแอปนี่หน้าแอปหน้าแอปจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่หน้าแอปเป็นแบบแม่ได้บัตรแม่ได้บัตรไป เอาเอาไปสันเอา นี่แฟนพันธุ์แท้เลย
แม่อย่าไปเปิดเบื้องหนังโป้แล้วมันจะยากอีพอเด้อ
เออ
บ่มีบ่มี
เอากติกาต่อไปเหลือกี่ใบน้องอุ๋งอิง
จะไปซื้อหนังอะไร
อยู่กับพ่อสี่ใบ อยู่กับอุ๋งอิง เอาตอนนี้ยังไม่ครบไปอีกหนึ่งใบเอาบางถึงคำตอบมีได้เรื่อยๆแล้วดีเดมืออยู่นี่
เอา
นี่อุ๋งอิง นี่นี่นี่พี่เข้าไปดูแอปวิวได้ไหม นี่ยกมาให้ดูหน่อย
ได้
แล้วถ่ายให้พี่มะโมนะครับโอ้ถ่ายรูป
มีแอปมาแล้ว โอ้
อืม
ไทยลูกเอาจังสิเป็นหยังเหลือสี่ใบสุดท้ายนี่
อืม มา
ผู้ใดมี
มีอย่าง
เอ่อแอปวิวผู้ใดมีแน่แล้วอยู่
เอาใครที่มีแอปเหรอ?